โรคหลอดเลือดในสมองเป็นสาเหตุของการตายอันดับต้นๆในประเทศไทย จริงหรือไม่ไปดู โรค เอ็น เอส ซี ดี นะอาจจะก่อให้เกิดหรือว่าเป็นสาเหตุของการตาย สี่สิบสี่ คนใน หนึ่ง ชั่วโมงในประเทศไทยนะโรคหลอดเลือดในสมองนะแม้ว่าจะรอดชีวิตนะคะก็อาจจะมีความพิการหลงเหลืออยู่นะคะโรคสโตรกนั่นเองค่ะ อาจจะเป็นสาเหตุความพิการและเสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเรามาดู ห้า อาการเตือนสำคัญ หนึ่ง อาการแขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรง สอง ปากเบี้ยว สาม พูดไม่ชัด สี่ พูดลำบาก ห้า มีอาการตามัว ควรจะรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าอาการเหล่านี้มักเกิดอย่างเฉียบพลันค่ะ นอกจาก ห้า อาการข้างต้นนะคะ ทุกคนต้องสังเกต ฟาส ค่ะ ฟาส คืออะไรคะ F คือหน้าเบี้ยว A คือ arm แขนขาอ่อนแรง S คือ speech พูดไม่ชัด T คือ time เกิดขึ้นในทันใด แต่ว่าถ้าผู้ป่วยเนี่ยมาหาในระยะเวลาที่ สี่จุดห้า ชั่วโมงเนี่ย การพิการเนี่ยก็อาจจะลดลง